ครับสวัสดีครับวันนี้ผมหมวดทองแดง พามาแล่ไส้ลาว แต่ว่าไม่รู้ผมหวาน วันนี้ถ้าว่ามันเป็นเผือไม่รู้มันเหมือนฝน แรงมาหลายวันแล้ว แรงมาหลายวันแล้วที่ ลำทับเนี่ย ไม่เห็นครึ้มฝนไม่รู้ฝนจะตกไหม น้ำในห้วยมันก็เริ่มแห้งนะ พี่น้องดู เริ่มแห้งเริ่มพอเริ่มแห้งมันจะเริ่มดำ ถ้าฝนไม่ตกมัน ไม่รู้ปลาจะเข้าไหมใจนี่ ไม่รู้ปลาอีกเข้าไหมพี่น้องเออในใจ ดูบรรยากาศตรงนู้นปลานู้ก็โขนใหม่ยางแล้วก็หนาวิ่ง หนาวิน ถึงน้ำมันก็เริ่ม ไม่ค่อยดีเท่าใดแล้ว แต่ว่าไปลุ้นกันแล่พี่น้อง ไม่รู้ว่า ปันปลือมั่ง <laughs> นี่บวยเลยเว้ย ตรงนี้มัน น้ำมันเริ่มนั่นลูกปลาขึ้นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เที่ยวไว้เลยพี่น้องว่ารู้ไหม เที่ยวงูเข้าเหล่า เพราะว่าผมเคยมีประสบการณ์นี่ ไม่รู้ ดักกัดดักไรเมื่อเนี่ยดักกัดดักไร โอ้มันจบก้าวงูมันจบติดหน้าแรง ถ้าในคลอง ว่าจะไปดักในคลองนั่นแหละ แต่ว่า คนเดินทั้งวันทั้งคืนเขาเดินตกเบ็ดเดินหาปลาในคลองเลยดักในห้วยกว่า ไม่รู้จะได้ไหม มาแลกกันพี่น้อง ไม่รู้ได้ไหมวันนี้ ไว้ซื้อเปิมเลยเปือนบอก <laughs> ว่าไปดักในคลอง <laughs> ไหวลงเลยเดี๋ยว ไปดักที่วัวปามอีก ไม่รู้ใครเดินกวนไหมตรงนั้นมันมีไม้โห่ ไม้หักอยู่ มารุ่นแรกกันเลย ดักปลาบางทีก็ได้มั่งไม่ได้มั่ง ถ้าว่าน้ำดีๆจะก้าวดีมันอยู่ที่อากาศกันอยู่ที่อากาศกันพี่น้องมารุ่นเลย ดูปันปื้มมั่ง งัวที่ลักปักงัวผมลักไว้ ผมปักไม้ไผ่ไว้ ไปเลย ไปเลย อุ้ย งูจริงอะพี่น้อง ไป โอ้ยเลย อุ้ย ไปดู โอ้ยเลย งูน้ำไหม นี่ มันพี่น้องเลย งูอะไร งูน้ำนะ วันนี้เขาเรียกงูน้ำไหม มันมากินลูกปลาเลยท่านนี่ช่วย มีได้มั่งไหมวะ โอ้ ปลาดุกสองตัว งูมันกวนเลย ปลาไม่ค่อยเข้าไปเลย เรางูเข้าพี่น้อง ปลามันไม่ค่อยเข้า มันลูกดีลูกไรยังสองตัว มันเข้าไปกินลูกปลา มันปล้ำแต่โยกทางนู้น เดี๋ยวเกมโลกทางนี้ ปล่อยมันสู่ ปล่อยสู่ธรรมชาติ ปล่อยสู่ธรรมชาติแล้ว โอ้ งูน้ำไม่ ผมสนใจงูเลย ผมขี้ขลาดปี วันก่อนเหล็กผมดักหนูไม่ใช่เลยพี่น้องเชื่อไหม โอ้โห เก้าตัวตะกลม ผมทุ่มเลยใช่ <laughs> ผมไม่เอานี่กับงูนี่ แล้วมันปล้ำโยก มันตัวเล็กเลย หัวมันหลอด เดี๋ยวมันออกไม่ได้ ให้มันออกทางนี้ เดี๋ยวแกก่อน ติดเกลี้ยงหัวเลย แต่ไม่ออก หัวมันหลอด ติดแน่อยู่ มันปล้ำโยกทางนู้น มันบิดตัวใหญ่เลย โอ้ยเลย โอ้โห น้ำไม้ก็ว่าไปนี่ ผมจะคอยรู้จักนี่ อย่างงูนี่ไม่สนใจเขา วันนั้นไปเกี่ยวปาล์ม มันขึ้นไปอยู่บนต้นปาล์มพี่น้อง ตัวเท่ากลม มันขึ้นไปกินหนู มันตัวใหญ่ น้องก็ใจ น้องที่ทำปาล์มกับผมเก่งจับผมเปล่า นี่มันออกเปลือ ออกทางเกี้ยเปลือ เฮ้ย มั่วไปเลย มาปลาเกี้ย เขี่ยมันออกไปเดี๋ยว ออกได้ไหม อำเภอเดี๋ยว ได้สองตัวพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวผมเอางูออกก่อน เดี๋ยวปิดโทรศัพท์ก่อนว่า ฝากติดตามด้วยนะพี่น้องเอ้ย ฝากติดตามกันทาง YouTube นะครับ พี่น้องครับ วันนี้เจองูก็แล้ว เดี๋ยวงูออกก่อน ฝากติดตามด้วยนะครับ กดแชร์ กด Subscribe กดไลค์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ